อาม่าพาลิสมา Lock Pao นะคะ โกอั๋น ติ่มซำค่ะ อาม่าก็เลือกมาทั้งหมดเยอะมากเข่งละ25 บาทค่ะ ก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดแหกขึ้นฟองเต้าหู้ไข่กระทะอาหารเช้าปลาท่องโกโจ๊กเยอะมากเลยค่ะ เมนูเครื่องดื่มตรงนี้นะคะ ต่อไปเป็นเคาน์เตอร์กาแฟค่ะกาแฟชาโอนตินนะคะ อันนี้ไม่ฟรีนะคะ
เป็นโจ๊กหมูแล้วก็มีหมี่กรอบด้วย นี่เป็นแบบไม่ใส่ไข่ โจ๊กเนื้อละเอียดละมุนมาก บากุเตกระทะร้อนชุดเล็ก 90 บาทนะคะ นี่คือปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ ชิ้นใหญ่ ๆ เลย
มีไข่นกอีกอันหนึ่งนะคะ ตุ๋นขาไก่ค่ะ เข้าไปทอดก่อนนะคะ ต้องหั่นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะติดคอได้
กุ้งผงกะหรี่นะคะ นี่ กุ้งตัวอย่างใหญ่
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้อาม่าพาลิสมา Lock Pao ที่จังหวัดชลบุรีตอนนี้อยู่อ่างศิลานะคะอาม่าพาลิสมา Lock Pao นะคะ โกอั๋น ติ่มซำค่ะ ร้านเขานะคะจะเป็นสไตล์แบบจีนๆเดี๋ยว ตามอาม่าเข้ามาข้างในนะคะว่ามีโซนไหนบ้าง ร้านโกอั๋น ติ่มซำร้านนี้นะคะ จะต้องบริการตัวเองไปหยิบติ่มซำในตู้แล้วก็ไปให้เขาอบเดี๋ยวตามอาม่ามาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวอาม่าจะบอกว่าทำยังไงบ้าง อันนี้นะคะเป็นการน้ำชาเป็นน้ำตก เขามีฮวงจุ้ยนะคะ คือให้น้ำไหลเทลงมาในถ้วยตลอดเวลาเหมือนกับมีเงินมีทองเข้าร้านอยู่ตลอดเลยค่ะ ได้โต๊ะที่26ค่ะ มาแล้ว ตามอาม่ามานะคะ จุดแรกที่เราจะต้อง มาหยิบของเองนะคะ นี่นะคะ เราต้องยกไปก่อน แล้วอาม่าก็หยิบถาดมา แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ ติ่มซำนะคะ มันมีรายการอาหารบอกอยู่ตรงหน้าตู้นะคะ ตู้ซาลาเปาหมั่นโถนะคะ อาม่าจะลองนี่หนึ่งอย่างก่อน แล้วก็ซาลาเปาไส้ครีมให้หนูอลิสและตู้ต่อไปนะคะ กุ้งสด อบวุ้นเส้น ก๋วยเตี๋ยวหลอดอันนี้ด้วยค่ะฮักเก๋า อันนี้เป็นปลากระพงลองหนึ่งอันของโปรดอาม่าค่ะขาไก่2 ถาด อันนี้เขาบอกอร่อยแต่ฮักเก๋าแผ่นทองค่ะอันนี้ฝากหนูอาริส แล้วก็มีแซลมอน ขนมจีบกุ้ง2 ถาดฝากอลิสอันนี้มาชอบ ไข่เยี่ยวม้า อันนี้หนูอลิสชอบเบคอน ขอเผือกอาม่าชอบ1 อัน แล้วก็ของอลิสชอบไข่นกกระทา เอาเห็ดให้อลิส1 อัน ไปค่ะอาม่ามือเมื่อยแล้ว อาม่าก็เลือกมาทั้งหมดเยอะมากเข่งละ25 บาทค่ะ แล้วเราก็มาที่เคาน์เตอร์นะคะ อุ้ยมาให้เขาคิดเงินแล้วก็บอกเขาโต๊ะที่26จะสั่งเพิ่มนะคะก็ต้องสั่งเคาน์เตอร์ตรงนี้ นำมาดูรายการค่ะมาดูรายการ อาม่าสั่งเปาหิมะนะคะสไตล์ฮ่องกงอีก1 ลูกเมื่อกี้สั่งของทอดนะคะ ก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดแหกขึ้นฟองเต้าหู้ไข่กระทะอาหารเช้าปลาทั้งโกโจ๊กเยอะมากเลยค่ะทั้งหมดนะคะอาม่าสั่งไปทั้งหมด 1,115 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหน สมกับที่อาม่าพาอลิสมาหรือเปล่านะคะเดี๋ยวให้อลิส confirm ลองดูนะคะอาม่าเดินมาหยิบชาร้อนนะคะชาร้อนนี่เติมฟรีได้ตลอดเลยนะคะ ตอนนี้มาหยิบจานชามช้อนก่อนนะคะ ช้อนตักนี่ด้วยน้ำนี่ก็ให้ทานฟรีนะคะมากดได้ตรงนี้เลย น้ำส้มอัลมอนด์อะไรนะคะแล้วก็น้ำเปล่า มันหอมแบบน้ำส้มนะคะ ต่อไปเป็นเคาน์เตอร์กาแฟค่ะกาแฟชาโอนตินนะคะ อันนี้ไม่ฟรีนะคะต้องมาสั่งตรงเคาน์เตอร์ค่ะ
อ๋อนี่เป็นโบราณ
ใช่ค่ะ เมนูเครื่องดื่มตรงนี้นะคะ มีกาแฟสดนะคะแล้วก็เมนูค่ะชาเย็นชาร้อนกาแฟเย็นกาแฟร้อนแบบโบราณนะคะอาม่าสั่งชาร้อนไปโกโก้เย็นไปเดี๋ยวเขาก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะค่ะเพียงแต่เราบอกเขาว่าโต๊ะที่26นะคะ
แล้วโกมาแล้วหนึ่งอย่าง
ก๋วยเตี๋ยวหลอดมาแล้วของ อาม่าอยากกินโจ๊กกับปาตั้งโกแบบนี้มานานแล้วค่ะแต่อาม่าไม่ชอบเส้นหมี่โจ๊กค่ะกับปาตั้งโกโบราณน่ากินมาก ร้อนจีเลยนะคะกินเลยค่ะ อาม่าลุยแล้วนะคะอาม่าไม่ไหวแล้ว โจ๊กกินกับปลาท่องโก อร่อยมากเลยค่ะ อาม่าจะกินก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะรอติ่มซำยังไม่ได้เลย กุ้งแน่นๆเลยนะคะ ห่อฟองเต้าหู้ด้วยค่ะอร่อยมากอาหารเช้าลิตมาแล้วค่ะ ติ่มซำมาแล้วค่ะเยอะมากเลยค่ะ อาม่าจะชิมซาลาเปาฮ่องกงนะคะ แป้งบางมาก อร่อยค่ะหมูแดงไส้หมูแดงแน่นมาก อาม่าจะรีวิวแหกกึ้งนะคะ คงร้อน โอเคค่ะ แหกกึ้งอร่อยมากสุดยอดมาไกลแต่ไม่ผิดหวังโกโก้เย็นค่ะ สูตรโบราณ โกโก้จริงๆโกโก้หนามากโกโก้นี่ผงเยอะมากเข้มมากเลยอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดติ่มซำ อันนี้แบบนึ่ง อันนี้เป็นห่อฟองเต้าหู้สั่งมาเยอะน้ำผสมเลมอน มันเป็นกลิ่นน้ำส้มกับเลมอนแต่ อาม่าว่าม่าชอบน้ำเปล่า
งงไหมงง
เดี๋ยวม่าจะไปหยิบก่อนนะคะ
นี้นะคะมาชิมโจ๊กเป็นโจ๊กหมูแล้วก็มีหมี่กรอบด้วยนี่เป็นแบบไม่ใส่ไข่ โจ๊กเนื้อละเอียดละมุนมาก เหมือนโจ๊กเด็กที่บดละเอียดเลย แล้วก็มีเมนูเด็ดราคาพิเศษเพียง 90 บาทเป็นหม้อกระทะร้อนรู้ไหมว่าคืออะไรบากุเตกระทะร้อนชุดเล็ก 90 บาทนะคะนี่มันคือตุ๋นยาจีนมีกระดูกหมูมีเครื่องเทศเห็ดมีเก๋าขี้เป็นอาหารบำรุงนะคะนี่นะคะร้อนๆเลยนะคะเราจะต้องกินร้อนนะคะของบำรุงมันคือกระดูกหมูตุ๋นค่ะนี่นะคะจะมีเต้าหู้ หมูแล้วก็เก๋าขี้นะคะ นี่ค่ะหอมมากนี่มีเม็ดพุทราจีน เป็นบากุเตที่เป็นสูตรเฉพาะร้านนะคะเป็นรสชาติจีนเก่าแก่กลิ่นแรกที่สัมผัสคือตุ๋นหมูและกลิ่นเก่าขี้นะคะเตะจมูกก่อนเลยส่วนรสชาติก็เค็มพอดีไม่เผ็ดนะคะ หมูคือตุ๋นจนละลายในปากเลยค่ะ พร้อมกับซุปกลิ่นยาจีนถ้าใครมาแล้วไม่ได้ทานบากุเตเรียกว่ามาไม่ถึงนะคะต้องมาลองชิมกันดู นี่คือปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ
มาแล้ว ปลากระพง
ชิมดู ชิ้นใหญ่ๆเลย
มีไข่นกอีกอันนึงนะคะ
แซ่บมาก เหมือนกินเป็นถาดใหญ่ๆที่ร้านอาหาร ปลาสดและรสชาติดี
ชาจีนนี่ก็กินฟรีค่ะ แต่ต้องไปหยิบเอง เดี๋ยวมาจะชิมดูนะว่าหอมแค่ไหน ผสมน้ำเปล่าน่ะมันร้อนมาก โอ้หอมมาก หอมแบบ กำกำอ่ะกำกำเหมือนกับแบบชุ่มคอนะคะ คนจีนเขาจะเรียกกำกำอีแกแต้โอ้ยพังแล้วก็กำกำนะ ก็คือหอมดีชุ่มคอดีค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอด วันนี้อาม่าลงทุนมาไกล อุตส่าห์ขับรถมาจากบ้านอาม่า เต็มที่เลยค่ะ เมื่อกี้ก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดห่อฟองเต้าหู้ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบนึ่งแบบติ่มซำค่ะ แต่กุ้งนี่ตัวโตๆเลยนะคะ กุ้งเป็นตัว อร่อยมาก แล้วก็กุ้งนี่ตัวใหญ่มากๆ กระเทียมเจียวมันก็เลยยิ่งหอมนะคะ ต่อไปนะคะ หมูสับไข่เยี่ยวม้ากุ้งค่ะ ต้องกินกับชิคโฉกับพริกน้ำส้มนะคะ ถึงจะเข้ากัน อร่อย ไข่เยี่ยวม้านี่แบบเต็มๆเลยค่ะ สุดค่ะวันนี้เป็นจริงๆค่ะ อันนี้ของโปรดของอาม่าเลยค่ะ ขาดไม่ได้ แต่มันก็คอเลสเตอรอลสูงมาก ตุ๋นขาไก่ค่ะ เข้าไปทอดก่อนนะคะ ต้องหั่นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะติดคอได้ อาม่ากินแล้วอร่อยมากค่ะ ไม่เหนียว ตุ๋นนิ่มค่ะ สูตรของเขานะคะ ตุ๋นพะโล้เข้าไปทอดด้วย รสชาติเข้มข้นเลยนะคะ เค็มหวานพอดีเลยค่ะ แล้วก็ซอยด้วยพริกค่ะ มันก็เลยสุดยอดจริงๆค่ะ อร่อย
ที่ร้านนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากคือชาร้อนฟรีนะคะ เขาจะให้มาเป็นกาเลย ที่อยากแนะนำเพราะว่า ได้ยินมาว่าชาเขาเนี่ยหอม จริงด้วยค่ะ เป็นชาที่มีกลิ่นฟุ้งมากเลยนะคะ รสชาติดีไม่ขมเข้มข้นกำลังดี ทานคู่กับขนมจีบ สูตรร้านเขาเลยนะคะ น้ำจิ้มเราทำเป็นน้ำจิ้ม3สูตรผสมกันออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ จิ้มจนจะหมดแล้วนะคะ นี่คือขนมจีบกุ้ง กุ้งเป็นตัวแป้งบาง ซอสคือหวานอมเปรี้ยว สุดยอดมาก แนะนำนี้นะคะ เราต้องผสมซอสก่อนที่เราจะทานติ่มซำซอสมี3อย่าง ซอสสูตรที่1 ซอสสูตรที่2 และตามมาด้วยจิ๊กโฉ่วที่ร้านบอกว่าทานแยกก็ได้หรือผสม3ซอสเลยจะอร่อยมาก อ่ะ มาเริ่ม อันนี้หน้าตาเขาจะเป็นซอสน่าจะหวานๆนะคะ ขอแอบชิมหน่อย ผสมความเปรี้ยวเผ็ด เราก็ตักซอสให้มันมีรสชาติเปรี้ยวเผ็ดมากขึ้น มากน้อยแล้วแต่ชอบ และของจิ๊กโฉ่ว จะเค็มอย่าใส่เยอะ เสร็จแล้วเราก็คน เปรี้ยว เค็ม หวาน ครบรส จิ้มกับอะไรก็ได้ ติ่มซำอะไรก็ได้ แล้วก็กินเข้าไปเลย ทอดได้กรอบเขาห่อด้วยฟองเต้าหู้ แล้วข้างในก็เป็นกุ้ง เป็นตัวตัวเมนูต่อไปที่จะรีวิวก็คือ กุ้งผงกะหรี่นะคะ นี่ กุ้งตัวอย่างใหญ่ เดี๋ยวเรามากิน อ๋อเขาผสมหมูด้วย เดี๋ยวเราจะกินแล้วนะคะ อร่อยนะ กลิ่นผงกะหรี่เขาเข้มข้น และกุ้งสด หมูก็เด้ง อร่อยค่ะ ต่อเลยนะคะ เรายังมีอีก วันนี้บอกเลยว่าสั่งมาเต็มที่ให้ทุกคนมา รู้ว่าที่ร้านมีอะไรอร่อยเด็ดบ้าง ต่อด้วยฮะเก๋า น้ำจิ้ม3สูตรรวมกันต้องจิ้มนะคะ อร่อยเกินจนหาน้ำจิ้มไม่เจอ นี่ ฮะเก๋าคือจิ้มกับซอสสูตรของร้านเขาคือที่สุดเลยค่ะ อร่อยเพราะซอสด้วยนะ ต้องจิ้มนะ อาหารคุณภาพมาก ติ่มซำถัดไปนะคะ เป็นไคลแม็กซ์ของเราฮะเก๋าทอง เป็นยังไงเอ่ย นั่นก็คือฮะเก๋าแปะด้วยแผ่นทอง เดี๋ยวลองชิมดู ชิ้นใหญ่บะเล่ง จิ้มจิ๊กโชว์เอาเข้าทั้งคำเลย แป้งบางเน้นเนื้อกุ้ง มีกลิ่นของน้ำมันงานิดนึง เป็นสูตรเหมือนในภัตตาคารเลย จิ้มกับจิ๊กโชว์กลมกล่อมมาก วันนี้นะคะบอกเลยว่ามาเนี่ย คุ้มมาก เราทานกันไปแบบเกือบครบทุกเมนูเด็ดของร้าน บอกเลยว่าคุณภาพ โกอั๋น ติ่มซำราคาไม่แพงรสชาติภัตตาคาร
อาหารเช้าก็มี ไข่กระทะก็มา สุดยอด อิ่มมาก อาม่าโรยซอสแล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกใส่ค่ะ อาม่าลองดูก่อนนะ ใส่หมูยอ กุนเชียง ไส้กรอกค่ะ มีครบ หมูสับ เดี๋ยวอาม่าชิมรสชาติก่อน ไข่เขาเนื้อไข่อ่ะจะแข็ง แต่ไข่แดงก็จะนิ่มแบบเป็นยางมะตูมอ่ะ อร่อยค่ะ เมนูนี้ก็แนะนำนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้น ติ่มซำน่ารักมากๆเลย กุ้งแค่ครึ่งตัว แต่เขาทำเป็นกุ้งแม่น้ำ กุ้งสดมากค่ะ อาม่ายังไม่อิ่ม บอกแล้วเต็มที่กระดูกหมูตุ๋นค่ะ คงจะคล้ายๆบักกุเต๋อะ อร่อยมาก แต่สูตรนี้จะออกหวาน ต้องจิ้มกับน้ำต้ม ต่อไปนะคะ เผือกนึ่งค่ะ กุ้งแห้งล้วนๆ อันนี้อร่อย ต่อไปนะคะ มะระท่าทางจะขม แต่อาม่าเห็นว่าแปลกดี อาม่าก็เลยอยากลอง ขมค่ะแต่ก็อร่อยโอเคค่ะกินก็ใกล้จะเสร็จแล้วถ้าอาหารที่คอมเมนต์อะไรที่อร่อยนะคะอาม่าชอบก๋วยเตี๋ยวหลอดห่อกุ้งฟองเต้าหู้แหกขึ้นห่อฟองเต้าหู้ทอดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบนึ่งติ่มซำนี่คะก็รสชาติดีกุ้งเป็นตัวๆเลยนะคะแบบชิ้นใหญ่อ่ะ โอเคไม่ผิดหวังเลยค่ะอันนี้ต้อง confirm ถ้าใครอยากจะมาทานมาได้เลยนะคะเปิดทุกวันเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึงบ่าย 2 โมงนะคะมากันได้นะคะที่โกอั๋นติ่มซำอ่างศิลาชลบุรีนะคะวันนี้อาม่าก็ขอจบทริปแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดติดตาม Alice Lock Pao ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามให้นะคะแล้วเป็นกำลังใจที่อยู่ไปนะ